บีมาติกาคลอดลูกชายคนแรกแล้วตั้งชื่อน่ารักน้องวินเซนต์ ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับไฮโซหนุ่มกร กรกิจจุรากูลและนางเอกสาวบีมาติกาอรรถกรศิริโพหลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอลูกชายคนแรกน้องวินเซนต์มา9 เดือนล่าสุด 28 ตุลาคมสาวบีก็ได้คลอดลูกชายคนแรกมาให้สามีครอบครัวและแฟนคลับได้เชยชมแล้ว โดยงานนี้ผู้จัดและนักแสดงสาวกีตาร์สิริพิษก็ได้เผยภาพ3คนพ่อแม่ลูกกรบีน้องวินเซนในห้องคลอดลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ว่าหลานมาแล้ว congratulations นะคะน้องรักท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งทั้งนี้ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อกรแม่บีมาณโอกาสนี้ด้วยนะจ๊ะ